เอาน้ำแข็งเปล่า
Hello เอฟซี
สองแก้วนะครับ
นานๆจะไลฟ์ทีนะครับ
น้ำแข็งเปล่าสามแก้วเลยครับ
เรากลับมาแล้วนะครับหลังจากที่เรา ไปพักผ่อนตามอัธยาศัย <laughs> รอคนดูก่อนอ่ะระหว่างรอ
เดี๋ยวกลับไป
พี่ดูพี่ดูพี่
กลับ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 พี่กลับไปที่ station กลับไปที่ station
เอากลับมาแล้วเหรอ
อัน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 นี้อันนี้คือ
เอาอะไรวะ
อันนี้คือที่ ที่เพิ่งรู้สึกมาเอ๊ะ
ผิด ที่พี่สุด
ท่านประธานอุตส่าห์แบบไปร่วมร่วม อนุโมทนาบุญด้วยใช่ไหมครับ
ได้
พากูสึกออกมา
ไหนคุณเล่าดีว่าประธาน ทำอะไรบ้างวันวันหนึ่งอะสวดมนต์
สวดมนต์
เดินจงกรม
อยู่กับพระ
นอนอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
ให้นอนทำสมาธิ
สวยให้ลิเวอร์พูลเขาด้วย ช่วยสวยให้ลิเวอร์พูลเขาด้วย
นี่ไม่ใช่
บอก
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
บอกบอกพระบอกหลวงพี่สวดให้ผมด้วยนะ
นอกจากในการที่เอา เค เอฟ ซี ไปกิน
เราเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง พระวันแรกที่ผมไปนอนกับพระ
อ่า
ผมเอาอะไรมาให้นะน้ำเต้าหู้
เออนั่งอย่างนี้นะ
น้ำเต้าหู้
แล้วไงต่อ
แล้วเขาก็สั่ง เค เอฟ ซี มาแดกข้างกู ช่วงเวลาหกโมงเย็น
ได้บุญได้บาป
โอ้โหคิดเอาเอง
มาดื่มครับ นี่เก็บปะ
ครับ
นี่น้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาว
เดี๋ยวไปเอา
สวัสดี เอฟ ซี ท่านประธานนะครับ ครับผม ไม่ได้ไลฟ์มานานแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไป เอาไปไหนกันดี ไปญี่ปุ่นนะครับเซโกะเล่นสกีนะครับ นี่นี่นี่มีคนพูดภาษา ภาษาเยอรมันได้ นอกจากเขาพูดภาษาอีสานได้แล้วเขาก็พูดภาษาเยอรมันได้ด้วย เอ้าเมื่อกี้คุณพูดภาษาอะไรครับ
เยอรมันเยอรมัน
เยอรมันนะครับ
ผมเป็นคนเยอรมันครับ
เยอรมันเออ
เอลเยี่ยมแล้วก็เยมันเฮ้ย
เอล เอลเยี่ยมด้วยเอ้ย
เอาเยอะ แต่แล้วเขาโอเคนะ
ไม่ได้ไลฟ์นานคนไม่ค่อยเข้ามาดูเลย
มึงเอากล้องมาที่หน้ากูนะเดี๋ยวกูยักคิ้วสิบทีนะ ถ้าไม่เออถ้าไม่ขึ้นถึงร้อยห้าสิบเนี่ยกูหมดแก้วเลย
กี่คน อ่ะได้ หนึ่ง
เด็กห้าทีพี่ยักอีกทีหนึ่ง
ไหน อ่ะสองดิ
อะไรนะ
สองสองดิ
เออนี่เอาได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยร้อยสิบเลยไหมร้อยสิบแล้วร้อยสิบแล้วเนี่ยจะร้อยสิบแล้วนิดเดียวอ่าร้อยสิบแล้ว
เออ อ่าเฮ้ยเริ่มมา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 
เออกูบอกแล้วไง กูยักสิบทีร้อยห้าสิบอยู่แล้วเนี่ยร้อยสิบสองเลยวะ
เออ
เดี๋ยวยักครั้งที่สามไหมครั้งที่สาม
เอามามามา
ครั้งที่สามนี่มันร้อยยี่สิบสามแล้วนะ
อ่ะ
แม่
นี่
เอาเนี่ยร้อยยี่สิบห้าเลย
ถ้าถ้าถ้าร้อยห้าสิบพี่พี่กินกินหมดแก้วนะ
ถ้าไม่ถึงร้อยห้าสิบภายใน
ภายในกี่นาที
ภายในสิบยักษ์ภายในสิบยักษ์
เอาพี่กินกี่ยักษ์แล้ว
สามยักษ์เอง
เอาสามยักษ์แล้วถ้าถ้าถึงที่ผมต้องกินใช่ไหม
มันต้องยิงเลย
อ่าได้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 สตอ
นะ
ยักษ์เข้าแล้ว
ยักษ์ที่สี่
ยักษ์ที่ยักษ์ที่ห้า
ยักษ์ที่สี่
ที่สี่
ห้าก็ได้ห้าก็ได้
โอ้ยมันจะเกิน
กูให้ระยะที่หกระยะที่หก
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
ระยะที่หก
ไม่กระลาสิ
หก
ยักยักก็เร็วดิยักเร็วยักเร็วเร็ว
มันต้องค่อยๆยักไง
อยากเห็นคุณน้าเปล่ากินหมดถ้าอยากเห็นคุณน้าเปล่ากินหมดแก้วไม่ต้องรีบยัก
เดี๋ยวเดี๋ยว มึง มึงแดกเลยเนี่ยร้อยห้าสิบแล้วมึงแดกเลยมึงหมดแก้วเลย
มันยังไม่เกินมันยังไม่เกินมันยังไม่เกินต้องเกินร้อยห้าสิบ
เอาเมื่อกี้ร้อยห้าสิบแล้วไหมเหรอ
เออมันยังไม่เกินร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย อย่างที่แปดอย่างที่แปด
มาแล้วนี่ร้อยห้าสิบแล้วมึงแดกเลยมึงหมดแก้วเลย
โอ้ยใช่ใช่
มึงหมดแก้วเลย
ไอ้เหี้ยก็ต้องมาเลย คือ โอ้ยเหี้ยแก้วใหญ่เลย
โอ้ย อุ้ยเอาใส่น้ำปลดร้อยร้อยสี่สิบเลย
ก็ให้แล้วกัน อืม ของเหมือนเดิมครับ <coughs> ใคร ถ้าถึงสองร้อย
สองสองสองแล้วหมดแก้วอีกเหรอ
สองสอง เอาดิ
ต้องอีกกี่ยักษ์อีกกี่ยักษ์
ให้ห้ายักษ์พอ ห้ายักษ์ให้ห้ายักษ์
ยักษ์เลยช้าหน่อยนะ
ไม่ได้ยักษ์แล้วสิบแล้ว
เรา
ไอ้กู
มึงโดนอีกแล้วมึงโดนอีกแล้วไมกี้
เออ
โอ้นี่คือประเทศเพิ่งเปิดนะครับแล้วเราก็เพิ่งไปญี่ปุ่นได้เป็นครั้งแรกในรอบ
เออ เออ
สามปีสามปีใช่ไหมไอ้
อืม สามปี อันนี้อันนี้คนคนดูแลเรานะครับทุกปีเลยนี่
นี่คือคนเดิมมาตลอดทุกปีใช่ไหมครับ
คนเดิม
ใช่ไหม
แล้วพี่มานั่งตรงนี้พี่ต้องทำทำทำอะไรเดิมๆ
ธรรมดาจะอยู่ ไปอยู่บาร์นอกแล้วก็มีบาร์นู่นแล้วก็บาร์นี้บาร์ใหม่ถูกไหม
ยักยักดิยักยักยักก่อนสอง
อุ้ย
ยักที่สอง
เอาเยอะล่วง มึงพูดเยอะเลยล่วงเลยเนี่ย เมื่อกี้เมื่อกี้เยอรมันงงนะคุณเป็นใคร คุณทำเหี้ยอะไร เยอรมันงงแต่เขาชอบเขาชอบเขาชอบ
เยี่ยมมัน อ่าให้ร้อยมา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 อีกสามยัก
เออ คุณคุณต้องทิ้งไว้คุณต้องแช่ที่หน้าหล่อๆผม
อ่าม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 า
คือความหล่อที่มันไม่เคยปราณีใคร
โอเคโอเคโอเค
ใช่เนี่ยดูดิเห็นไหมเนี่ยดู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 
เฮ้ยไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้น
เอฟ ซี ผู้หญิงเนี่ยเห็นไหมไม่มีแม้แต่คนเดียวเลย ไม่ไม่มีแม้แต่คนเดียวเลยไม่รู้คุณทำบาปทำกรรมที่อะไรมานะเอานี่หนึ่งยักษ์นะ
อ่ามา ไอ้สองยักษ์แล้ว
เอาสองยักษ์เหรอสองยักษ์
อ่ายักษ์ที่สาม
ให้ยักษ์ที่สามนะ
อ่าถ้าเป็นสองร้อยพี่ภูมิอีกแก้วนะ นี่ นี่ โอ้โหเหลืออีกสองยักษ์ จะบอกเลยให้เพจผมเพิ่งติดเหลืองมาเนี่ย กลัวกลัวจะติดอีกแล้ว
ไอ้นี่มันไม่มีใครดื่มเหล้า
เออเป็นน้ำมะนาวนี่ไง
ใช่ ดูดิ
ชเวฟ
ชเวฟมะนาวโซดา
ชเวฟชเวฟมะนาวโซดา
ของมึงใช่ไหม
เออชเวฟใสๆเลย
ใช่
สดครับ
คนดูไม่ได้โง่
จิบจิบ คนดู คนดูไม่นี่เขา
คนคุณต้องอ่านข้อความของเขา
เออ เจอกับท่านประธานทั้งสอง
แล้วคุณเออก็ต้องอ่าน
พี่ พี่รักพี่ครับรักครับรัก เอฟ ซี ทุกคนเหมือนกันครับนี่มีข้อความไหมวะ
คนหล่อๆนะคะนะก็หมายถึงกูไง
อ่าคนหล่อเขาบอกถึงผมว่าพี่ อยากอยากให้พี่ภูมิทำอะไรบ้างครับทริปนี้เออ
ให้พูดทำเป็นเหี้ยอะไร มึงนี่ชอบใช้ประโยชน์จากกูถ่ายถ่ายถ่ายคอนเทนต์นะ ร้อยแปดสิบห้าเนี่ยเดี๋ยวมึงก็ต้องโดนหมดแก้วแล้วนะไมกี้เนี่ย
เออ ไม่เป็นไร
ไปดันไปสองร้อยเลยไมกี้ไม่ได้โดน
สี่สิบสี่สิบเหรอสี่สิบอยู่ไหนวะ
เออ นี่จะต้องถามอ้ายเขาอ้ายมีสิมีบักสองซาวบอก
ไอไอไอไม่สี่สิบฮะ
นี่นี่เอาแล้วเอาเอา
อ่าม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 าสี่สิบสี่สิบ
เอามาดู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  นี่บักบักสองซาวฝรั่งสองซาวฝรั่ง
เออ
ดีกีฝรั่งเหรอ
นอบนอบนอบฝรั่งนอบฝรั่ง
อ้ายเป็นคนบ้านไหนบอก
เออ คนคนคน
ทำไมกูพูดไม่รู้เรื่องวะ
บ้านไหนบอก
เป็นคนบ้านไหนเป็นคนบ้านไหนโอ้โห
โอ้โห ไอ
อเมริกัน
ตีตีตัวนอนแน่มึง
ไอ
มึงไม่ตีตัวนอน
โอ้โห
ดูหน้าดูหน้าไอ้
ไอแกล้งผมมะเนี่ย ไอ
ทีเดียวเองครับ
โอ้โห
โหนอนเถอะ
พี่พี่ทำเพื่อ เอฟ ซี นะ
กูต้องทำเพื่อ เอฟ ซี แล้ว
ใช่ เอฟ ซี ผมอะ
มึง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 
ไม่ต้องกลัวนอนไม่หลับเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าเป็นบักสองซาวของฝรั่งก็จะเป็นตัวนี้เออ
น้ำเปล่าล้วนๆ
เออแล้วก็
เล็ดขี้เหี้ยหนักสัส
เฮ้ย
ก็คือมึง
ไม่ได้
บ่นดิ
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
มึงขึ้นเครื่องแล้วมึงขึ้นเครื่องแล้วมึงนอนเลยไง
ไม่ได้กินเหล้ามาหลายหลายเดือนมากเลยนะเป็นเดือนเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราอีกสิบนาทีต้องไปแล้วเรานอนแล้วเออ
นี่ผมไม่ได้กินเหล้าเป็นเดือนเลยเนี่ย
นี่นี่นี่อ่าพี่บอกว่าถ่ายให้ถ่ายให้ถ่ายให้
โอ้โห กินด้วยกันนะฮะอ๋อแบ่งให้ลูกพี่
ไม่ไม่ไม่บอแบ่งบอแบ่ง
แบ่ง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 
แบ่งให้แบ่งให้ทิศแบ่งให้ทิศแบ่งให้
แบ่งแบ่ง
โอ้โห
ทิศ แบ่งให้ทิศ
แบ่งให้แบ่งให้ให้พระเพิ่งสึกได้ไหม
เออได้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 
เอ้ยลูกพี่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 
คอนเทนต์ลำบากมาลบ
หน้าที่พี่คือกินไอ้ขวดให้หมดก่อนที่จะไปเนี่ย
ไม่เอาแบ่ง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 เพิ่งไอ้เหี้ย
ขวดบักสองซาวกูแจกไม่ไหว
ไม่ใช่มาสองสามนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เอามึงกินก่อนกินก่อนมึงกินก่อนกินก่อนกินก่อน
อ้าวโหเหี้ยโอเค ถ้าถ้าถ้าไม่ถึงสองร้อยไม่กินเว้ยเออไม่ถึงสองร้อยไม่กิน โอ้โหแค่ได้กลิ่นแม่งก็เปลียแล้ว สองร้อยนะครับสองร้อยไม่กิน
ยาวๆประธานยาวๆยกยกประธานไม่ใช่ยาว
ยกยกยก
กดผิดกะกดผิดแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีครับท่านประธานครับ
ไม่ คนไม่ดูคนไม่ดู
สุดยอดครับโอ้โหเขาเชียร์คุณขนาดนี้ดูดิ
คือดีก็
ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ประธานหมดแก้วนี้นะขอหัวใจเยอะๆครับขอหัวใจเยอะ
เออสามพันคนหมดกดดิ ใช่ใช่เอาหัวใจเออหัวใจหัวใจมาก่อนหัวใจมาก่อน
ขอหัวใจเยอะหัวใจเยอะเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะ
หัวใจเยอะๆหัวใจเยอะ
ท่านประธานเป็นคนขาดความรักครับขอหัวใจเยอะๆ
เออใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
สองร้อยสองร้อยเมื่อไหร่กินเลยหมดเลย
สองร้อยแดดเลยครับ
เฮ้ยสองร้อยสองร้อยแล้ว
สองร้อย
สองร้อยแล้ว
สองร้อยแดดเลยครับ
สองร้อยแดกนะ
สองร้อยแดดครับ
โอ้โหแล้วไม่สองร้อยเป๊ะด้วยนะ
สองร้อยเป็น
สองร้อยเพจแบบ
โอ้โห
อุ้ย
ไป เขี่ยไม่ได้กินเหล้าเป็นเดือน
แล้วทำไมคุณต้องกินมะนาวด้วยคุณต้องให้เอ่อ เขาเรียกว่าอธิบายอธิบายเอานี่มีหัวใจมาแล้วเนี่ย ผมขอบคุณหัวใจนะครับจากสมชาย
โอ้ โอ้ยเฮ้ย เฮียพ่อกูแล้ว
มึงไม่มึงไม่ควรจะพูดอย่างนี้ในในไลน์นะ
ไม่ได้พี่
เดี๋ยวถ้าพักหนึ่งจะสมชายสมชายสมชาย
กูปิดไลฟ์กูปิดไลฟ์เลย เอาไปแก้วหนึ่งพี่อ่ะลูกพี่
ไอ้ที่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 
ทิศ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 
โอ้ดูหัวใจเดี๋ยวหัวใจนี่คือโอ้หัวใจ
อาทิตย์ ทิศทิศ อันนี้เป็นน้องรักเลยนะครับเพิ่งศึกมาเมื่อวันก่อนเนี่ยผมยังไม่ขึ้นเลยคิ้วยังไม่มา
สึกมากันเล่นกูเลย
เออ welcome welcome
กู กูกลับไปบวชได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ welcome to Thailand
อืม
เออเอามะนาวไหม
เอาดิเฮีย
เอาเอามะนาวให้เลย
รอเฮียเลย
ทิศ
อุ้ย ว่าไงเนี่ย
โอ้ย
เริ่มม่วงมา
อีกแก้วมาได้อีกแก้วมาเดี๋ยวเพื่อ เอฟ ซี อีกแก้วหนึ่งแก้วหนึ่ง ไอ้ไอ้ครับมาอีกสักโบกอีกสักโบกอีกสักโบกสักโบกนี่เดี๋ยวพี่ไอ้ทำให้ พี่ไอ้ทำให้อีกสักโบกหนึ่ง โอ้โห
เอาทาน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 
เท้าถ่ายอย่างนี้นี่ นี่ก็น้ำเปล่าทั้งนั้นเลย
โหนี่บกนี่บกห้าบาทนี่บกเด็กนะเนี่ย
พอแล้วครับ
โอ้ไอ้ว่าพอแล้วบกห้าบาทนะ
เฮ้ยโบกเด็ก โบกเด็กโบกเด็ก
ต้องบกสิบบาทนะครับ
หนูเขาสาธุเฮ้ยเขาสาธุด้วยเมื่อกี้เนี้ยที่ที่ดื่มอะ
สาธุครับสาธุครับ
สาธุ
นั่งแดกเกี๊ยวเมื่อกี้ก็ดีแล้ว
หัวหน้าเผ่ายกด้วยค่ะเออ หัวหน้าเผ่ายกด้วยค่ะ
หมดแล้วครับ คนอย่างผม ไม่ต้องมารอเรียกไลค์หรอกครับที่จะแดกเออ
โอ้โห
ไม่ต้องไลฟ์ก็แดก
ไม่ต้องไลค์กันแดกครับ
ขอมะนาวขอมะนาวขอมะนาวหน่อยครับ นี่ขมนี่อันนี้ขมขมหน่อยถ้าสี่สิบจะหวาน
เอาล่ะมันมันมันสู้มันสู้มันสู้บักสองซาวเราได้ไหม
เออ เอออันนี้อันนี้มันขมนิดนึงอะสี่สิบมันจะออกแบบหวานปลายลิ้น
โอ้ยมาเลย
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสที่ญี่ปุ่นนี่เราต้องควักออกมาโชว์สเต็ปหน่อย
ผมซื้อมาฝากคุณแล้วครับ อุ้ย
ของจริง
ต้องเห็นตอนนี้เขาเทนะไม่งั้นหาว่าแดกน้ำเปล่าแล้ว
จุดไฟเลยจุดไฟเลย
โอ้โหเอาเยอะ
เดี๋ยวไม่เชื่อ ส่งไปพี่เดี๋ยวไปขึ้นเครื่องบินละ
เหล้า เหล้ามันต้องล้างด้วยเหล้าแต่ไม่ใช่เหล้าเราไม่กินเหล้าแล้วเรากินเรากินเชื้อมะนาว
เราจะมาทำ เรา เราจะมาทำพฤติกรรมแบบนั้นที่นี่ไม่ได้นะครับ
เรากินเชื้อมะนาว
พี่ส่งหน่อยเดี๋ยวเราขึ้นเครื่องบินไปที่นู่นกัน
โอ้โหเยอะอย่างเข้มเลย เดี๋ยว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 เอาจนเบาๆหน่อย
เอาละครับ เอาละครับนานๆจะโผล่มาทีวันนี้เรามาทักทายกับ เอฟ ซี แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับว่า เราจะไปทำอะไร ที่มีสาระและมีความมีความดีกันบ้างทำทำอะไรครับกิจกรรมของเราที่ไปวันนี้กิจกรรมเรามีความดีไหมครับ
ถ้าเกิดพูดไปมันน่าจะโดนเซ็นเซอร์ครับ
<laughs> ตุ๊ดตุ๊ด
หรือมันน่าจะโดนแบนหรือช่องน่าจะบิน
นี่เอาช่องผมบินมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันที่ญี่ปุ่นครับ
ใช่ครับ
ก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่าเราอยากจะไปสักการะนะครับใช่
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ไปกันหน่อย ไปครับไปบายครับไปบายครับไปบายไปบาย